พูด
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยครับ วันนี้มัน ว้าย พี่น้องจับของขวัญเด้อ
มันจะไปเขียนคิวไปรับให้แน่เด้อ
แต้มแต้มเร็วเร็วแต้มลูก
รางวัลยังไม่ยังไม่ออกเลย
เรามาดูความสวยของน้องมัน <laughs>
ไม่เอานะสองเนี่ย
อีหยังกันเขาเขาเรียกอะไรอ่ะ
เจลไปเขียนคิ้วไง
หรอ มันเป็นเทคนิคติเราคือบ่เคยใช้จักเที่ย
มันใช้ง่ายกว่าสอเขียนคิ้วเดะ เขียนบ่เป็นคือสอ
สะพอคิ้วเพิ่นคมว่าซั้น ย่างกายไปได้บาดมือจวดจวดคิ้วคมหลาย
มามันออกแล้ว มันออกแล้ว อยู่นี่
น้ำเปล่า <laughs>
อ่ะฟังฟัง
น้ำเปล่าสามร้อยพุ่นติ
เป็นน้ำนะคะ แล้วก็ดื่ม
สามแพ็ค
จะได้สดชื่น
ห้าแพ็คป๊าด
ห้าแพ็คยกไปเลยลูก
ป๊า
ของนี้ราคาถึงแน่นอนเพราะว่าไปเห็นกับตามาแล้ว
ด
แล้วจะบอกเลยว่า ปีนี้นะคะลดน้ำนะคะแม่สุภาพไม่ได้กินเงินอีเจเลยค่ะ หมดเลยค่ะวันนี้ค่ะอาจกต่อค่ะอีเจคุ้มมากได้ของหนักของเยอะ บีบี แม่บีทางนี้ค่ะแม่บี
ยัง ยัง เปลี่ยนเอาเป็นรองเท้าเลยบอ
แม่บีมาจกกันแล้วจกกันแล้วจกจกจกเร็ว
ไปจ้าไปจ้า มาดาม
เก้าสิบคน อีบีมึงสมควรตาย อยู่ข้างหน้ากูกูสาเลงไว้
ลาบูบู
เอานี่ก็รางวัลบ่นี่ได้รางวัลบ่นั่น
ของวิง
ป๊าดคือหมานแท้ อ้า ไปแล้วไปแล้วพี่น้อง
ไปทางหุ่นแล้ว ไอแพด
มานะ มาอ่า
iPad นะจ๊ะ มานัดจะได้ของใครของยายเวอร์นะคะ ยังไม่ออกเลยนะคะ
ไม่ต้องแก่นะครูรู้ออกมานะเนี่ย
บิ๊กแบง
บิ๊กแบงเร็วลูกเร็วอันไหนชี้เลย อ่าไป
พวกเดียวกันเลย
เออ
อุ้ยของที่มือยังไม่ได้ออกอยู่นะสัว
สามทุ่มก็สิออกบ่น้อของกู
หก
หลายแท้
มีนมีนเร็วๆลูกเร็วหนู
ห้าสิบ อุ้ยห้าสิบครั้งแห้ง
หาที่พังแห้ง
ตกได้ของกูซะไปแต่งหน้า
ห้าสิบร้อยขังค่ะแต่นี่ค่ะ
ห้าสิบ พี่ต้น
ต้นพี่มนต์ชัยอันไหนต้น
เบอร์อะไรอ่ะห้าสิบหรอ
หกสิบสาม
พี่ต้นจำได้ไหม สีอะไร อ่า
แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าได้เสียเงินเพิ่มเด้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเด้อมาเสียบนั่น
เติมเลยนะไม่ต้องเดินนะกลางคืน
<laughs>
แบ็คแบ็ค
แบกบ่อยู่แบกบ่อยู่
อีแบก
แบ็คแบ็ค
แบกบอยู่
แบกมันเขียนคิ้วมันว่า
อยู่ไหนคะ
แบกมันไปเขียนคิ้วมันมันบอกให้มาแทน
บอยยูไซไม่ได้ขอควันเม
มึงหาของขวัญมึงเมีย
มันเป็นความแบบไหนวะ
เบอร์ยังเบอร์ยัง
หกสิบสามหกสิบสามเออหกสิบเอ็ด
ใส่ล่ะอยู่ทั้งแถวแถวนี่ล่ะ
หาซอยกันแน่ อันนี้มันเจ็ดอันนี้มันรักเจ็ดแล้ว หกสิบเอ็ดหกสิบเอ็ดเป็นป่ะพี่ แมนหกสิบเอ็ด
โอ้นี่เด้
นี่หกสิบเอ็ด
อ่าหกสิบเอ็ด
ค่ะ อาจารย์มีแบบ ต่อแบกต่อ
อ่ามีรางวัลเพิ่มแป๊บหนึ่งนะมีรางวัลเพิ่มนะ น้องไอทีกับน้องไอคิว คนละห้าร้อยบาท
สี่สิบสามโพส
ไอทีห้าไอไอคิวห้า
สามไป
ขอบคุณค่ะ
ของเจ้าของไว้ ยามมันหอดคิวมันจังบ่
จาก
เอาถ้าเป็นชนนี้เด้แม่ถ้าเป็นชนนี้เด้
สี่สิบเจ็ดแอนนี่พี่แอน
แอนนี่แอนนี่ แอนนี่
เอาไปนอนนะคะ
อ่า แอนนี่
ออกซ้ำหมอน
โอ้ยกูอยากได้
เอาของไปแบบก็ได้พี่น้องแป๊บนึง ว้าย เอา ของคุณพจน์ <laughs>
รู้เลยค่ะอาหารเม็ด
รางวัลพิเศษ
เป็นอะตอม
แปดสิบเจ็ดแปดสิบเจ็ดเห็นไหมแป๊บ
อะตอม
อันนี้อะไรมันมันหลายอันหลายอันหลายอันเหลือเกินเนี่ยมัน
อันอันนี้ก็คือหมายถึงว่าข้าเจ้าให้ไปเอาน้ำเพลิน
อ๋อ อ่ายกไปอะตอม
มามา
เก้าการ์ตูน
การ์ตูน ไหน เออ วุ้ยหวานแห้งละมุนแห้งลูกเอ๋ย
การ์ตูนเป็นแต่ไม่ผู้หยอก
การ์ตูนอะไร
ของใครครับ
นี่อยู่มือกีตาร์เราหยอกเสมอ
พ่ออาทิตย์
พ่ออาทิตย์อยู่ไหนครับพ่ออาทิตย์พ่ออาทิตย์ จะเฝ้าถ่ายมาก่อน
รางวัลเงินสด
เบอร์อะไรของพ่ออาทิตย์อ่ะนี่เหรอ
ห้าเก้านี่ไง
อ่ะไป
อุ้ยเลิศ
ก็เริ่มนับหนึ่งใหม่
เอาจะจับจะจะจับ
ไม่เอา
ไอ้พ่ออาทิตย์จักก็มันเป็นไผ่ก็ได้หรอกก็เอาลงมาที่เก่า
เสียนนท์เสียนนท์เสียนนท์
เดี๋ยวนอนอยู่ไหน
เสียนนท์มีทั้งสามรางวัลขอก่อนเลยค่ะรางวัลแรกอ่า
คือคือคือหมายถึงว่าให้เราจับแล้วเอาลงเอาลงกันบ่
บอก
เริ่มเริ่มไม่เลยเริ่มนับหนึ่งไม่เลย
เริ่มนับหนึ่งไงพี่ พี่นี่สลวนอะไรหรือเปล่าเนี่ย พี่ดู
หนูไม่ได้
สลวน
ค่ะแม่ ยี่สิบสองออแม
ยี่สิบสองออแมนอ้าว อันไหนลูก อ่าให้เสียนนท์เลยค่ะ
อ๋อแม่โอ้ก็แนมหาอยู่
ออแมน
อ๋อแม่
เอาแม่จับต่อ